สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดข้าวเนาะ ข้าวนี่ผสมเรียบร้อยแล้วเจ้า มีไข่ต้นหอม แครอท มีทุกอย่างเจ้า เนื้อหมู กุ้ง แต่กุ้งกับเนื้อหมูนี่ทำสุกเรียบร้อยเนาะ คลุกเครื่องเรียบร้อยแล้วเจ้า แล้วก็ป้าดาวเอาไปใส่ตู้เย็นเนาะ อันนี้ก็เอามาเพิ่มอีกเจ้า มีแครอทกับหอมหัวใหญ่ มีไข่ ไปเจ้า ไปทำกั๋นเนาะ น้ำมันมะกอกเจ้า น้ำมันก็ชอบใผชอบมันเนาะเจ้า แต่ป้าดาวใส่เนาะ ใส่น้ำมันมะกอก มันจะได้หอมในเวลากิ๋นข้าวเนาะ ไข่จะใส่ก่อนใส่หลัง แล้วแต่เนาะ จะใส่ก่อนหอมก็ได้เจ้า หรือจะใส่ทีหลังหอมก็ได้เจ้า เหมือนกั๋นนั่นแหละ แต่พอดีมันอันมีแครอทเนาะ ก็เลยหื้อแครอทมันสุกเหียหน้อยกะ เพราะแครอทมันแข็ง เหมาะเจ้า น่ากิ๋น ข้าวนี่ป้าดาวคลุกข้าวแล้วใส่เครื่องแล้วป้าดาวเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ใส่ช่องแข็งเลยอะ คลุกข้าวแล้วรอหื้อข้าวเย็นก่อนเนาะเจ้า แล้วเฮาจะเอามาผัดบ่ได้ เฮาก็เอามาผัดได้เนาะ ใส่ผงข้าวผัดไปอีกเจ้า เพราะป้าดาวเพิ่มไข่ เพิ่มไข่กับเพิ่มอันแครอทต้นหอมเนาะ เกลือเจ้า เกลือ ใส่แต่เครื่องปรุงเนาะ ผงข้าวผัดจะมีขายเจ้า นี่เนาะ จะมีหลายหลายอย่างหลายสีเนาะ แล้วแต่เฮาจะเลือกเอา เมืองไทยก็มีขายเจ้า โอ้ คนเฒ่านั่นจามเด้อ ป้าดาวใส่เครื่องปรุงประมาณสามซองเนาะ เพราะข้าวมัน ข้าวเกือบครึ่งกิโลอะเจ้า ต้นหอมแครอทหำละ ครึ่งกิโลพอดีอะ คิดว่านะ ไข่หำละ อันนั้นข้าวหยังป้าดาว ข้าวญี่ปุ่นก่อเจ้า ข้าวญี่ปุ่นมันจะเอาเหนียวๆ เนาะ บ่ใจ้ข้าวไทยนะเจ้า บางคนอาจจะสงสัย ป้าดาว ข้าวผัดป้าดาวหยังบ่ผุยอี้นะ หยังบ่เป๋นผงอี้นะ ข้าวญี่ปุ่นเจ้า แต่อร่อย ก็อย่างบ้านเฮาอะเจ้า บางคนเอาข้าวเหนียวมาผัดอะเจ้า ลำดีอะ เหมาะอะ ข้าวญี่ปุ่นนี่ลองเอามาผัดอะเจ้า อร่อย มันจะจู้นะเจ้า เวลาหุงก็บ่ควรหุงแจ๊ะนะเจ้า หุงหื้อมันแบบพอดีอะ เหมาะ อร่อย ข้าวญี่ปุ่นนะเจ้า ไม่ใช่ข้าวสวยไทยนะเจ้า อร่อยสุดๆเลยเจ้า เหมาะ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดข้าวสูตรญี่ปุ่น ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ